สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ที่เปิดช่อง YouTube ขึ้นมา ชื่อว่าช่องกินแซบแฮฟฟันครับ ผมชื่ออาร์ตนะครับ เป็นคนกรุงเทพ ผมเป็นคนชอบกินครับ เวลาได้กินของอร่อยๆแล้วจะรู้สึกมีความสุขสนุกกับการกินครับ ได้เห็นยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านเขาลองทำช่องขึ้นมา ก็เลยตัดสินใจลองทำช่องเป็นของตัวเองขึ้นมา ก็คือช่องนี้ครับ ชื่อช่องกินแซบแฮฟฟันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ข้างล่างมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมยินดีที่จะตอบครับ ยังไงก็ฝากตัวกับทุกท่านด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ชินกล้องนะครับ ยังมีเขินอายบ้าง ยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ